ข้าวสารเสาไห้นะคะ หรือว่าข้าวสารแข็งนะคะ เราจะหุงยังไงนะคะ ที่จะได้ให้ข้าวออกมาเม็ดสวยอ่อนนุ่มหอม กินแล้วก็อร่อยทุกเม็ดเลยนะคะ ขั้นตอนทำไม่ยากเลยค่ะ คลิปนี้เรามีวิธีมาแนะนำนะคะ เริ่มจากข้าวสารที่เราได้มาค่ะ เป็นข้าวเสาไห้แล้วก็เป็นข้าวเจ้านะคะ ที่แบบแข็งๆอะค่ะ กินไม่อร่อยเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ข้าวหอมมะลิเนาะมันก็เลยไม่นิ่ม ให้มาทำตามคลิปที่รักจะแนะนำนี่นะคะรับรองนิ่มอร่อยทุกเม็ดเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะตวงข้าวค่ะ ข้าวเสาไห้นะคะหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวค่ะ แล้วก็เราจะใช้ข้าวเหนียวค่ะ เป็นข้าวสารข้าวเหนียวนะคะ ลงไปหนึ่งแก้ว อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปซาวล้างปกติเลยนะคะ น้ำซาวข้าวเราจะไม่ทิ้งค่ะ เราจะเอาไว้ล้างผลไม้ล้างผักนะคะ หรือไม่ก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ มีประโยชน์เยอะมากนะคะ จากนั้นค่ะเราก็มาใส่น้ำใส่ตามปกติเหมือนเราหุงข้าวทุกครั้งที่เราทำเลยนะคะ แล้วก็จะใช้มือวัดเอาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะให้เลยข้อมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ของใครวัดตวงแบบไหนก็ทำตามที่เคยทำเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นพอได้แบบนี้แล้วค่ะ ก็ให้เรานำเกลือนะคะ เกลือป่นนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างที่เราใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วคนเรียบร้อยแล้ว ก็เอาไปหุงตามปกติเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนข้าวสุกนะคะ ตอนนี้ไฟดีดละ เราจะทิ้งไว้สิบนาทีค่ะ นี่ค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ นี่ ข้าวเรียงเม็ดสวยเลยค่ะ นี่นะคะ นี่อ่อนนุ่มไม่มีหลงเหลือความเป็นข้าวแข็งข้าวเสาไห้เลยนะคะ แล้วก็หอมด้วยค่ะ นี่นะคะ เม็ดขาวสวยเลย นี่ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆที่รักนำมาแนะนำกันนะคะนำไปทำกันดูเลยค่ะ ข้าวแข็งๆที่เราเคยมีอยู่ เอามาทำแบบนี้รับรองนุ่มอร่อยทุกคำเลยค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ